ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Everything is หนังสือนะคะ วันนี้แนนกลับมารีวิวนิยายนะคะ นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า
Marginal นะคะ
ภาค The Twins of Change นะคะ
นิยายเรื่อง Marginal นะคะ
ก็เป็นนิยายแฟนตาซีไทยนะคะ ที่แต่งโดยคุณพนิดา หรือนามปากกาพีรวิทย์นะคะ ราคาปกนะคะอยู่ที่ 780 บาทต่อชุดค่ะ ก็คือชุดนี้เป็นภาคแรกมี 2 เล่มจบด้วยกัน ก็ พี่ลวิตร์จากที่แนนอ่านในคำนำเนาะ พี่ลวิตร์เขียนเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันมี topic ในเพจหนึ่งแล้วก็ตั้งคำถามว่าถ้าเขียนเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับตำนานศาสนาจะเขียนเรื่องนี้ออกมายังไง
มันก็เลยออกเป็นเรื่อง Marginal นั่นเองค่ะ
ก็หลังจากที่แนนอ่านเรื่องนี้จนจบเนาะแนนก็รู้สึกว่า มันมีความน่าสนใจแล้วศาสนาที่อยู่ในเรื่องนี้ค่ะที่พี่ลวิตร์ได้เขียนนะมันมีความสมเหตุสมผลอยู่ ก็เลยอยากจะหยิบยกศาสนาจากเรื่องนี้ค่ะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันคร่าวๆแล้วก็ลองตั้งคำถามกันดูว่าถ้ามันมีศาสนานี้ขึ้นจริงๆบนโลกอะเพื่อนๆอยากจะนับถือกันไหมหรืออยากจะมูเทพเจ้าเหล่านี้หรือเปล่าเนาะ ค่ะก็มาเริ่มกันที่ background ของเรื่อง
Marginal นะคะ
background เนี้ยค่ะจะมีเทพเจ้าอยู่ทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันค่ะ องค์แรกนะคะเป็นมารดาแห่งการเกิด องค์ที่ 2 สหายแห่งชีวิต องค์ที่ 3 บิดา แห่งความตาย แล้ว 2 องค์ถัดไปที่มากับแพ็คคู่เนาะเป็นฝาแฝดก็จะเป็นฝาแฝดแห่งความเปลี่ยนแปลง หรือเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกนะคะ มารดาแห่งการเกิด มารดาแห่งการเกิดก็จะตรงตัวเลยเนาะเป็นผู้หญิงที่เกี่ยวกับการเกิด ลักษณะภายนอกค่ะก็จะเป็นเพศหญิงแล้วก็แต่งตัวเป็นชุดเรียบง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็มีออร่าความอบอุ่นแล้วก็ให้ความรู้สึกที่เหมือนการเกิดใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะจะเป็นความรู้สึกเฟรชหน่อยเนาะแล้วก็ท่านจะแลดูมีความแบบมีความใจดีมีความเป็นแม่ ด้วยแบบเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่แนนสนใจเนาะจากหนังสือเล่มนี้ที่มีการเขียนไว้ด้วยแต่แบบเป็นคร่าวๆไม่ได้ลงรายละเอียดลึกอะคือเขาได้พูดไว้ด้วยว่า มารดาแห่งการเกิดอะเขาก็จะมีหลายภาคด้วยเช่นกันมันเปรียบเหมือนพระแม่ลักษมีอะค่ะที่ท่านจะมีหลายภาคหลายแบบ หลายเวอร์ชันอะไรอย่างงี้เนาะแบบพระแม่ลักษมีก็จะมีภาคอื่นๆด้วยเช่นกันแบบว่าเป็นพระแม่กาลีที่มีความ โหดอะไรอย่างเงี้ยแบบฆ่าอสูรอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะคล้ายๆกับมารดาแห่งการเกิดที่ท่านก็จะมีหลายภาคด้วยเช่นกันเป็นภาคหญิงแพทย์สยาภาคภรรยาภาคหญิงพรหมจรรย์ก็จะมีภาคอื่นๆด้วยเช่นกันพอแนนอ่านแล้วแบบ ถ้ามีเทพเจ้าองค์นี้ขึ้นมาจริงๆเราก็อาจจะไปมูหรือบูชาท่านก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ทีเนี้ยค่ะเนื่องจากว่ามีมารดาแห่งการเกิดและท่านก็จะสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาให้กำเนิดกับสิ่งมีชีวิตทีนี้มันก็เลยผูกโยงไปกับองค์ที่สองอะค่ะองค์ที่สองก็จะเป็นสหายแห่งชีวิตเนาะสหายแห่งชีวิตนะคะก็จะมีลักษณะภายนอกที่ไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงกันแน่แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆก็คือเทพเจ้าองค์เนี้ยจะมีเสน่ห์สูงมีความยั่วยวน น่าหลงไหลก็เปรียบเสมือนชีวิตอะค่ะที่ระหว่างการใช้ชีวิตของคนเราก็จะเจอกับสิ่งที่น่าลุ่มหลงด้วยอะไรเงี้ย นอกจากนี้ค่ะชีวิตอะมันไม่สามารถแยกออกมาได้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงความจริงแล้วจิตวิญญาณของมนุษย์อะไม่ได้ผูกกับเพศใดเพศหนึ่งอยู่แล้ว จากที่แนนตกตะกอนมาได้เนาะมันมีความเกี่ยวโยงกับมารดาแห่งการเกิดด้วยว่ามันเป็นเหมือนจิตวิญญาณของมนุษย์อะได้ ลงไปกับบรรจุภัณฑ์หรือกายหยาบของมนุษย์ทำให้เกิดเป็นชีวิตขึ้นมาโดยแท้จริงแล้วอะจิตวิญญาณมันไม่ได้ผูกกับเพศใดเพศหนึ่งแต่ทีเนี้ยมารดาแห่งการเกิดอะก็มีหน้าที่ในการสร้างบรรจุภัณฑ์หรือสร้างกายหยาบของมนุษย์ขึ้นมาแล้วสหายแห่งชีวิตก็จะเป็นคนผูกจิตวิญญาณหรือแบบเอาชีวิตหรือจิตวิญญาณอะไรเงี้ยมาลงไปในกายหยาบทำให้เกิดมนุษย์ที่มีชีวิตขึ้นมาเป็นสิ่งที่นางตกตะกอนมาก็ที่เรียกว่าสหายแห่งชีวิตนะคะเป็นเนื่องจากว่าการที่มนุษย์มีชีวิตอะค่ะเหมือนมีเทพเจ้าสหายแห่งชีวิตเป็นเหมือนเพื่อนเป็นสหายของมนุษย์ระหว่างที่เขามีชีวิตอยู่ เทพเจ้าองค์นี้บางทีก็จะพูดถึงชีวิตที่มันดูเข้าใจยากเนื่องจากว่าชีวิตเนี่ยถ้าเรานำมาตีความแล้วว่าชีวิตคืออะไรมันเป็นสิ่งที่ตีความออกมาได้หลากหลายแล้วมันดูเข้าใจยาก แล้วพอมนุษย์อะค่ะมีชีวิตเนาะก็จะต้องมีการดับสูญซึ่งโยงไปกับเทพเจ้าองค์ถัดไปนั่นก็คือบิดาแห่งความตายค่ะ บิดาแห่งความตายคือคนนี้ใส่ชุดสีดำๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ลักษณะภายนอกนะคะเขาก็จะเป็นผู้ชายที่สวมเสื้อคลุมปิดบังใบหน้าจะเห็นแค่ปากที่มีรอยยิ้มแห่งความตายอยู่ เทพเจ้าองค์นี้ค่ะก็จะดูแลจิตวิญญาณที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วก็แบบว่ามีการดับสิ้นหรือตายไปอะไรเงี้ยค่ะเทพเจ้าองค์นี้ก็จะมาดูแลบางทีเขาก็จะมาตีกับสหายแห่งชีวิตด้วยเนาะแบบบางทีก็มีการจิกกัดกันบ้างเนื่องจากว่า มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ก็จะเป็นประชาชนของสหายแห่งชีวิต แล้วมนุษย์ที่ตายไปแล้วก็จะกลายเป็นประชาชนของบิดาแห่งความตาย เทพเจ้าเนี่ยก็จะมีนิสัยที่จะเอ็นดู มนุษย์คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ บางทีก็จะแบบว่าแย่งกันว่าแบบ คนนี้เป็นคนของข้าเจ้าอย่ายุ่งอย่าแตะอะไรเงี้ยแบบคนนี้ยังมีชีวิตอยู่อ่ะบิดาแห่งความตายอย่าเพิ่งมาแตะอย่าเพิ่งมายุ่ง แต่ทีนี้เนาะในบางสถานการณ์นะก็จะเห็นได้ว่าบิดาแห่งความตายก็จะมีการรอเวลาของมนุษย์คนนั้นว่าแบบช่วงเวลาไหนจะถึงเวลาของเขาที่จะเสียชีวิตลง มันก็จะทำให้เราได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถึงแม้บิดาแห่งความตายจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความตายต้องการใครคนหนึ่งมาเป็นประชาชนของเขา สุดท้ายแล้วเขาก็จะรอเวลา มันทำให้เห็นว่าเวลามนุษย์คนใดคนหนึ่งเขา เลือกที่จะจบชีวิตลง อยากจะปลิดชีวิตตัวเองอะค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นความต้องการของเทพเจ้าทั้งสององค์นี้ ทั้งสหายแห่งชีวิตกับบิดาแห่งความตาย เนื่องจากว่าสหายแห่งชีวิตกับมารดาแห่งการเกิดอะทั้งสองคนนี้เขาก็เป็นองค์ที่มอบชีวิตให้กับมนุษย์เนาะ ก็อยากจะให้มนุษย์ ให้ความสำคัญกับชีวิตของตนเองที่ได้รับจากเทพเจ้า แล้วก็ ในมุมของบิดาแห่งความตายค่ะ เมื่อถึงเวลาที่จะตายแล้วอะค่ะ บิดาแห่งความตายก็จะมารับดวงวิญญาณนั้น มันก็เลยลงเอยอยู่ที่ว่าไม่ว่าเทพเจ้าองค์ใดอะก็ไม่ปลาบปลื้มกับการปลิดชีวิตเองของมนุษย์ ด้วยความที่รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนาะก็จะมีความน่าเกรงขามน่ากลัว เหมือน สื่อถึงความตายอะค่ะ ที่โดยปกติแล้วอะ มนุษย์ก็จะกลัวความตาย หรือไม่ก็มองความตายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีงามมันก็จะมีในบางจุดของหนังสือที่ได้บอกไว้ว่าความจริงแล้วอะความตายเป็นสิ่งที่ไม่ได้น่ากลัวเลย แต่ว่ามนุษย์อะได้หวาดกลัวกันเอง แล้วความตายมันก็เป็นเหมือนความสงบรูปแบบหนึ่งที่มันเป็นการใช้ชีวิตไประยะหนึ่งแล้วก็ถึงเวลาก็หยุดชีวิตลงแล้วก็เป็นความสงบอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็มาที่2องค์สุดท้ายนะคะ จะเป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็จะเป็นเด็กฝาแฝด2คนนะคะ เปรียบเสมือนความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเราที่บางทีจู่ๆก็มา เป็นเหมือนนิสัยเด็กๆที่มีความสุขซนอยู่อะค่ะ แล้วเราก็คาดเดาไม่ได้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะโผล่ขึ้นมาตอนไหน บางทีก็นำความโชคดีเข้ามา หรือบางทีก็นำความโชคร้ายเข้ามา แล้วเนื่องจากว่ามันคาดเดาไม่ได้ค่ะ มนุษย์บางคนก็ไม่ได้นับถือเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ชอบความมั่นคงซะมากกว่าไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่นอกจากกลุ่มคนที่เขาไม่ได้นับถือหรือชื่นชอบความเปลี่ยนแปลงเนาะก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันที่อาจจะ ประสบพบเจอกับชะตากรรมที่ยากลำบากหรือมันแย่มากๆในชีวิตนี้อะค่ะก็จะ มีความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งขอให้เกิดสิ่งเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของเขาเพื่ออย่างน้อยมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นอะหรืออะไรบางอย่างอาจจะเป็นไปตามที่เขาต้องการ มันก็จะมีบางกลุ่มที่คาดหวังความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแล้วก็อาจจะไปฝืนชะตากรรมของตัวเองให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยโดยที่มันไม่ได้เกิดจากตัวฝาแฝดแห่งความเปลี่ยนแปลงอะค่ะแต่ว่าฝืนชะตากรรมของตัวเองให้มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนื้อหาทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะจาก background ที่มีเทพเจ้าอยู่ทั้งหมด5องค์ซึ่ง5องค์เนี้ยก็จะเป็นเทพเจ้าที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตของมนุษย์ให้กับโลกอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็มีการเกิดการมีชีวิตการตายแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงทั้งดีและร้ายอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เปรียบเสมือนคล้ายๆศาสนาพุทธเนาะที่ มักจะพูดว่ามีการเกิดการเจ็บการตาย
พอแนนพูดถึง background จบไปแล้วเนาะแนนก็คิดว่าพูดถึงเนื้อเรื่องหลักของหนังสืออีกสักนิดนึงละกันเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้พูดลง รายละเอียดเยอะนักเพราะว่าไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไปก็เนื้อเรื่องหลักของหนังสือจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับราบัตเป็นตัวละครหลักผู้ชายค่ะเขาจะอาศัยอยู่ที่วิหารแห่งความมาลังมาเลือง เป็นวิหารที่อลังการงานสร้างถูกตั้งอยู่ที่แดนที่ชื่อว่าแดนริมริม เป็นแดนที่ทุกคนอยู่กันอย่างธรรมดาแต่ว่ามีวิหารแห่งความมาลังมาเลืองตั้งอยู่แล้วราบัตก็อาศัยอยู่ที่วิหารแห่งนี้รับใช้พระเจ้าก็คือ ทำงานหลักเป็นผู้ดูแลวิหาร แล้วระหว่างการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าปัจจุบันนะตอนนี้เขาต้องชดใช้บาปของตัวเองที่เขาเคยสร้างในอดีตชาติพอพูดถึงตรงนี้เนาะก็จะสังเกตได้ว่าศาสนาเนี่ยมีความคล้ายศาสนาพุทธเนื่องจากว่ามันมีการแบบเวียนว่ายตายเกิดก็คือเกิดมาใหม่เพื่อที่จะชดใช้กรรมก่อนหน้านี้ที่เคยทำในอดีตชาติแล้วก็ตายไปแล้วก็มีการวนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็นี่เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่แนนเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะคิดกันว่ายังไงถ้ามันมีศาสนานี้เกิดขึ้นจริงๆบนโลกอ่ะเป็นเพื่อนๆคิดว่าจะนับถือศาสนานี้กันไหมหรือแม้แต่กระทั่งถ้ามันมีรูปปั้น ตั้งขึ้นมาอยู่จริงๆอ่ะเป็นรูปปั้นเทพเจ้าที่แนนได้กล่าวถึงไว้ข้างต้นเนี้ยค่ะเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะลองมามูกันไหมแบบว่ายกพวงมาลัยไปไหว้ <laughs> ก็นึกเล่นๆนะคะฟังเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งละกันแล้วก็ใครที่ฟังแนนมาจนถึงตอนนี้แล้วรู้สึกอยากจะไปหาอ่านเพิ่มนะคะไปซื้อกันได้นะคะ
หนังสือเรื่อง Marginal
เป็นของพี่ลวิตร์เนาะ ลองหาอ่านกันดูนะคะราคาอยู่ที่ชุดละ780 บาทของภาคแรกค่ะซึ่งมันก็มีหนังสือออกมาเป็นภาคที่2แล้วนะคะเป็นภาค The Father of Death ค่ะใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะสามารถมาแสดงความคิดเห็นข้างใต้คลิปนี้ได้นะคะหรือว่าใครก็ตามที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนนะก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแนนยินดีมากๆเลยค่ะก็ขอจบการรีวิวหนังสือแต่เพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับหนังสือเล่มถัดไป